เอาครับพี่น้องเดี๋ยวพาเบิงต่อฟรีไต ชักว่าวเด้อต่อฟรีไตชักว่าวอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมสิมาแลนวาวให้ท่านผู้ชมเบิ่ง มันบ่มีคลิปลงครับ
นอบ่ อ๋อมื้อนี้วัน วันหยุดเนาะวันนี้วันหยุดเด้อพี่น้องเดี๋ยว ไอ้ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้เบิง ตัว ว่าว ของต่อฟรีไตว่าเป็นไดนะครับอยู่ทางหุ่น นะครับพี่น้องจับไว้ทางบ้าน
เอาไงเอาไง
ใส่ใส่เสือกหยังใส่เสือกหยัง
เสียก วาวครับ
เสือกไนลอนเสือกไนลอนสีเขียวเนาะใส่เสือก
เอานี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะได้เบิ้งครับพี่น้องเดี๋ยว เอานี่พี่น้องนี่ วาวฟรีตาย วาวของต่อฟรีตายใส่ละชิมอันนี้ทีมงานนะครับ นี่เป็นคนจับวาวเดี๋ยวเบิ้งแน่ เบิ้งวาวแน่มันไหนอันนี้ครับพี่น้องก็จุฬาเว้ยมาไกลแต่เว้ยฮะนี่ นี่
เป็นวาวจุฬา เอายังไงจำชื่อไม่ได้
บอกบอแมนบอกอีหยังเนาะเอาละพี่น้องเลยปล่อยเบิ้งเด้อเอา เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ดูมาดังโอ้โอ้ ลบทีมลบทีม ลบทีม มันเข้าพีก
เอาตกแล้วเอาไหมไหมเอาเอาไหมไหมจับไหม
อย่าให้เข้าไปเข้าไปหัวฐานเลย
จับไหมจับไหม เอาพี่น้องจับไหมครับลมมาสั้นมากครับพี่น้อง นะครับต่อฟรีตายอยู่พูน ต่อฟรีตายล่อแลนอยู่พูนครับพี่น้อง เอา เอาเลยเอาเลย
ตุ้งแน่
โอ้พี่น้องพี่ครับนี่
เข้าไปเลยมึงดิ
นี่
กูเฮ็ดเอง
เอาเอาตกแล้วตกแล้ว เอาไหมเอาไหมเอาไหม เห็นแล้วพี่น้อง เป็นการละเล่นของ พื้นเมืองพี่น้อง ของพื้นบ้านเนาะพี่น้อง <laughs> บอกผิดเว้ยเป็นการละเล่นพื้นบ้านเด้อพี่น้องเอาละสิได้เบิ่งธรรมชาติไปนํพี่น้องนี่ ธรรมชาติเย็นๆประมาณสามโมงสี่โมงเช้าพี่น้อง เอาละเบิ่งเป็นธรรมชาติไปเด้อพี่น้อง
ไหนมาเข้าอ่ะ
เสร็จยังนี่เอาเลยพี่น้องเดี๋ยวรอให้ซ่อมแซมก่อนพี่น้องซ่อมแซมก่อน พูดพี่น้องต่อฟรีตายอยู่บุญ นะครับพี่น้องเห็นบ่ล่อแลนอยู่นั่นพี่น้อง เอาละพี่น้อง อันนี้คนจับอันนี้ทีมงานจับทีมงานจับวาวอ่ะทีมงานจับวาวเนาะ นั่นส่วนท่านกับทีมงานชักพี่น้องทีมงานชักอยู่ตรงบุญ <laughs> รอรอชมพี่น้องว่ามันจะขึ้นบ่พี่น้องเอาเลยเลย เอาละพี่น้องไปแล้วขึ้นแล้วตกแล้ว บ่สำเร็จครับพี่น้องบ่สำเร็จ เอาไหมเอาไหม ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เอาพี่น้องเดี๋ยวต่อฟรีตาย กำลังเฮ็ดเขาเอิ้นเฮ็ดหยังนะ
เข้า
เฮ็ดเข้า เฮ็ดเข้ามันไหมบ่เฮ็ดเข้าก็คือ เสือกเด้อพี่น้องเสือกล่ำมัน เสือกล่ำมันบ่ได้บ่ได้องศาพี่น้องมันก็สิบ่เรียน มันก็สิบ่ขึ้น เอาละได้เฮ็ดใหม่ก่อนพี่น้อง รอชมกันต่อไปครับ เอาละพี่น้อง เตรียมตัวเลยพี่น้อง
อีก
เฮ้ยพี่น้องขึ้นเลยเว้ย ขึ้นแล้วพี่น้อง นี่ครับ
เออธนูดังดีวะครับ
สวยงามครับพี่น้องสวยงามครับพี่น้อง
ธนูไหม
โอ้สูงเติบสูงเติบ เอา
ว่างว่างก็เอาโทรศัพท์ไปติดไปถึงอันเอา
เอาละพี่น้อง เนาะเอาเอาโดรนบินขึ้นไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องสวยงามครับ นั่นครับพี่น้องขึ้นไปแล้วโอ้ แจมแจมพี่น้อง
เออธนูไหม
โอ้
เฮ็ดเองกับมือครับ
โอ้พี่น้อง สวยงามครับพี่น้องฝีมือต่อฟรีตาย เดี๋ยวสิสัมภาษณ์ต่อฟรีตายกันนะครับ เอาต่อฟรีตายเป็นไดเมื่อยบ่เรน
นะครับผมเม็ด บ่เมื่อยบ่เมื่อย เดี๋ยวย่ำคำสิมาปล่อยเสือกให้มันยาวกว่านี้ครับ
นี่พี่น้อง
เจ้าบ่าวไปนี่
พุ่นได้ยินแต่เสียง
ไปไปไป
ได้ยินแต่เสียงธนูเนาะพี่น้อง เอาละ เดี๋ยว
มามา มามาถูกเสือกก่อน
ลาไปก่อนนะพี่น้องคือการละเล่น พื้นบ้านของไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
ต่อ
ตาพี่ตาย ไปเฮา
เออตามมา ไปครับ ก่อนสิจากคลิปผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามในช่องบ่าวฟรีสไตล์น้ำด้วยครับ ไป